แววชมพูนะคะนี่กอใหญ่ ขุดมาแล้วก็ต้องมาตกแต่งแบบนี้นะคะ เอาใบแก่ใบไม่สวยออกแล้วก็ตัดตุ้มดินนะคะ เงาแก่มากนะ กว่าจะได้หนึ่งตุ้ม ขุดมาแล้วก็ต้องมาตกแต่งนะคะ แล้วก็มาทำ เป็นตุ้มดินแบบนี้นะคะส่งจะส่งแบบตุ้มดินแบบนี้ โอ้ตุ้มใหญ่อย่างนี้ หนักไหมเนี่ย
ใบมันยาวสุดก็สูง เดี๋ยวดู
บางครั้งอาจจะต้องตัดดอกออกเนาะเพราะว่าใบมัน ดอกเขายาวไม่งั้นก็ ม้วนพับเอา นี่วันนี้วิเชียรโชว์ ในการจัดทำตุ้มดิน สนใจสีไหนสั่งเข้ามาได้อยู่นะคะนี่ยังมีเยอะอยู่นะ ตกแต่ง กอใหญ่ๆจัมโบ้นะคะมีนะคะนี่นางพิมพ์ นวลละออจกอจัมโบ้เนาะ มันมีอยู่เอาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดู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  ดู
นี่นะคะ แววชมพู กอใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ สนใจเยเบล่าพันธุ์ไทยนะคะสั่งจองมาได้นะคะ จะส่งแบบนี้เลยอันนี้เป็นส้มอิฐนะคะ
ได้พี่เจ้า
ก็ประมาณนี้นะคะ ทองประกายแสด แดงวิจิตร นี่คือเหลืองนวลละออนะคะ อันนี้ขาว จักสั้น พร้อมส่งวันนี้ค่ะ
พี่เจ้า ไปทำอะไรเป็นชื่อ
สนใจสีไหนยังสั่งเข้ามาได้นะคะตอนนี้อยู่ที่เชียงรายนะคะพร้อมขุดนะคะ จัดส่งตาม คิวที่สั่งมานะคะนี่วันนี้ส่งที่แฟกก่อนนะ วันจันทร์ก็จะมีส่งอีกทีนึงนะคะช่วงนี้ วันนี้ส่งแฟกก่อนนะคะสนใจ สั่งเข้ามาได้ค่ะสวัสดีค่ะ